คุณพ่อกับคุณแม่ติดโควิด รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ปรากฏว่ามีทรัพย์สินบางส่วนถูกขโมยไปนะครับ มูลค่ามากกว่า 600,000 บาท เปิดเผยผ่านทางลูกของคนที่ติดโควิด และเสียชีวิตนะครับ ชื่อว่าคุณตา คุณตาบอกว่า คุณพ่ออายุ 81 ปี คุณแม่อายุ 72 ปี ทั้งคู่ติดโควิด ตั้งแต่ 19 มิถุนายน หลังจากนั้นก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล จนกระทั่ง 6 กรกฎาคมครับ คุณพ่อเสียชีวิต เจ้าหน้าที่เอาทรัพย์สินของคุณพ่อไปฝากไว้ที่กระเป๋าเก็บของของคุณแม่ ซึ่งตอนนั้นคุณแม่ยังรักษาตัวอยู่
ค่ะ
ทรัพย์สินที่มีนะครับ ก็จะมีสร้อยคอทองคำหนัก 3 บาท พระเลี่ยมทอง 5 องค์ เงินสด 6,000 บัตร ATM บัตรประชาชน แล้วก็กุญแจบ้าน เก็บเอาไว้ในกระเป๋าของคุณแม่ที่ยังนอนพักรักษาตัวอยู่ที่ห้องพิเศษ เจ้าหน้าที่มีการถ่ายภาพทรัพย์สินเก็บเอาไว้ แล้วก็ส่งให้เธอดูเพราะเธอเป็นลูก เพื่อความสบายใจ เก็บรวมกับทรัพย์สินของคุณแม่ มีทั้งสร้อยทอง มีทั้งพระเลี่ยมทอง มูลค่าทั้งหมดมากกว่า 600,000 บาท จนสุดท้าย 12 สิงหาคม ทราบจากคุณแม่ว่าทรัพย์สินทั้งหมดที่เก็บอยู่ในกระเป๋าหายไปครับ
หายไปใครหยิบไปคือหลังจากที่เกิดเหตุอะค่ะเธอรู้ปั๊บเธอก็ไปแจ้งความอย่างแรกอย่างที่สองก็คือสอบถามฝั่งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือฝั่งของโรงพยาบาลเขาก็บอกว่าเดี๋ยวตรวจสอบวงจรปิดย้อนหลังให้นะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนที่จะเข้าไปในจุดนั้นได้ต้องเป็นเจ้าหน้าที่และสวมชุด PPE เท่านั้น
ครับ
ก็ดูเหมือนจะตีแคบวงกว้างปรากฏว่าผ่านมา1อาทิตย์โรงพยาบาลแจ้งกลับมาว่าขอโทษนะคะคุณตาเช็คดูแล้วเนี่ยไม่เจอเจ้าหน้าที่ที่ผิดสังเกตอะไรเลยค่ะได้คำตอบมาแบบนี้ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมแล้วหนักกว่านั้นคือระหว่างที่คุณตากำลังเครียดเรื่องทรัพย์สินปรากฏว่าเป็นเรื่องเศร้าค่ะเนื่องจากว่าคุณแม่ก็ด้วยความที่คุณแม่ก็เสียใจอย่างหนักจากเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยอาการทรุดหนักและเสียชีวิตลง 24 สิงหาคม
โอ้
คุณตาบอกว่านี่มันอะไรเนี่ยคือเคราะห์ซ้ำกรรมซัดค่ะสูญเสียคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ต้องสูญเสียทรัพย์สินอีกทั้งที่ก่อนหน้านี้ครอบครัวก็เคยบริจาคเครื่องช่วยหายใจให้โรงพยาบาลแห่งนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ก็เลยอยากออกมาวอนขอร้องให้โรงพยาบาลช่วยติดตามทรัพย์ทั้งหมดกลับคืนมาให้หน่อยมันไม่ใช่มูลค่าทางเงินแต่มันเป็นมูลค่าทางจิตใจทั้งนั้นเลยค่ะ
เราก็รีบโทรหาพี่พยาบาลที่คุยกันไว้ว่าจะเก็บ กว่าพี่เขาจะตามเรื่องโทรไปก็ไม่รับไลน์ไปก็เงียบจน2 ทุ่มโทรมาบอกว่าของหายพูดแค่นี้แล้วก็บอกว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นคนที่เอาไปต้องเห็นสภาพของคุณแม่แค่หายใจก็เหนื่อยแล้ว แล้วคนที่เข้าไปดูแลมันก็คือคนชุดขาว พูดง่ายมันเหมือนในคราบโจรหรือเปล่าก็ไม่เข้าใจ สภาพแบบนั้นยังหยิบของเอาไปได้ใจเขาต้องแค่ไหน แค่รู้สึกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เสียใจกับการที่โรงพยาบาลดูเหมือนจะไม่ตามเรื่องทั้งที่เขามาแจ้งกับเราว่าไม่เคยมีของหาย
เธอบอกว่าของที่หายไปนั้นนอกเหนือจากมูลค่าที่ค่อนข้างจะสูงแล้วมันมีผลต่อจิตใจของเธอนะครับเป็นทรัพย์สินของคุณพ่อและคุณแม่ ที่เธอสามารถจะเก็บเอาไว้
ค่ะ
ในยามที่ท่านจากไปแล้วในมุมของทนายบอกว่าโรงพยาบาลไม่มีสิทธิ์ที่จะปัดความรับผิดชอบนะครับเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลและโรงพยาบาลก็บอกเองว่าห้องนี้มันไม่ใช่ใครจะสุ่มสี่สุ่มห้าเดินเข้ามาได้
อืม
ถูกไหมฮะก็จะมีแต่เจ้าหน้าที่เท่านั้นเบื้องต้นทนายมองว่าเข้าข่ายข้อหาลักทรัพย์นะครับ
ค่ะ
แต่ทรัพย์สินนั้นมันหายระหว่างที่คุณเก็บรักษาไว้เพื่อส่งมอบให้กับทางญาติเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลปัดความรับผิดชอบนี้ไม่ได้นะครับ โรงพยาบาลต้องออกมารับผิดชอบก่อนนะฮะส่วนคุณจะไปไล่เบี้ยสืบหาว่าเป็นเจ้าที่ของคุณหรือเป็นใครอันนั้นเป็นสิทธิ์ของคุณที่ไปใช้ภายหลังเบื้องต้นต้องออกมารับผิดชอบทันทีครับปฏิเสธหรือว่าจะชะลอวันไปไม่ได้ครับ
เรายังหวังนะฮะว่าปาฏิหาริย์มีจริงขอให้เจอทรัพย์สินที่หายไปเพราะว่ามันมีคุณค่าต่อจิตใจของคุณตามากๆนะครับ
อืมค่ะ
คุณพ่อจากไปเพราะโควิดคุณแม่ติดโควิดอยู่แล้วพอทราบข่าว ว่าของของคุณพ่อหายก็ทรุดหนักไปอีก
อืม
เสียใจด้วยจริงๆนะครับขอให้เจอตัวหัวขโมยนะฮะ
ค่ะ ค่ะอย่าซ้ำเติมกันเลยเนาะ